สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง S Sister นะคะ เป็นช่องของการอ่านดาวตามโหราศาสตร์ไทย การพยากรณ์เน้นลัคนาเป็นหลักค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึง สิบหก ตุลาคม เป็นการอ่านดาวจรหรือภาพรวมทั่วไป ไม่ใช่ดาวพื้นดวงเกิดเฉพาะเจาะจงรายบุคคล ฉะนั้นอาจจะมีตรงหรือไม่ตรงกับบางท่าน อย่างไรก็ขอขอบคุณสำหรับการกดเข้ามารับชมนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกการกด Subscribe แล้วก็ยินดีต้อนรับสำหรับท่านที่กดเข้ามาฟังครั้งแรกนะคะ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดาวระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด มีนาคม มีดาวย้ายทั้งหมด สี่ ดวงค่ะ ดาวอาทิตย์ ดาวศุกร์ ดาวพระเกตุ แล้วก็ดาวพุธ เสริมด้วยที่ดาวอังคารนะคะ ที่ยังคงมีอิทธิพลไปจนถึงเดือนพฤษภาคม เริ่มต้นที่ดาวอาทิตย์แล้วก็ดาวศุกร์นะคะ ขยับย้ายพร้อมกันวันที่ สิบห้า และในภพปัตตานีก็มีดาวกุมร่วมกันถึง สาม ดวงค่ะ หลายๆท่านเลือกที่ตัดสินใจจบจากสิ่งหนึ่งแล้วก็ไปเริ่มต้นใหม่อีกสิ่งหนึ่งนะคะ จบจากสิ่งที่ไม่ใช่ อะไรที่มันไม่ได้ตอบโจทย์เราอีกต่อไป เป็นได้ทั้งคุณตั้งใจเปลี่ยนเองหรือว่าถูกกดดันให้เปลี่ยน บางท่านเปลี่ยนสายงานไปเลยก็ได้ค่ะ ส่วนท่านที่ยังอยู่ที่ทำงานเดิมนะคะ ก็อาจจะมีการโยกย้ายหรือว่าเปลี่ยนแปลงหน้าที่รับผิดชอบ บางท่านอาจจะถึงขั้นย้ายที่อยู่ตามที่ทำงานเลยก็ได้ สำหรับน้องๆนะคะที่ยังอยู่ในวัยเรียน ก็อาจจะเลือกที่เปลี่ยนสาขาวิชาในช่วงที่ดาวย้ายด้วยเช่นกันค่ะ แล้วก็หลังจากเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ มันจะมีหลายๆอย่างค่ะ ที่มันจะไม่เหมือนเดิม ท่านใดที่ว่างงานหรือว่ารองานอยู่ มีอะไรที่พอจะเรียนเสริมหรือว่าเพิ่มเติมได้ ช่วงนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีนะคะ ที่คุณจะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ อย่างน้อยคุณก็จะมีโอกาสได้เพื่อนฝูงค่ะ หรือว่า connection เพิ่มมากขึ้น อาจจะได้รับโอกาสในการชี้แนะหรือว่าช่องทางการต่อยอด สายงานใหม่ๆก็ได้ พยายามพาตัวเองไปอยู่ในที่ที่คุณสามารถเปิดรับสิ่งต่างๆได้กว้างๆนะคะ เราสามารถที่จะทำควบคู่ไปกับการรองานด้วยก็ได้ค่ะ และถ้าเป็นไปได้อยากให้คุณได้งานก่อนวันที่ สิบเก้า เมษายน ก่อนที่พระพฤหัสจะย้ายเข้าภพมรณะนะคะ ถึงแม้ว่าจะย้ายเข้าไปได้ตำแหน่งราชาโชค แต่ว่าอยู่ในภพที่อาจจะไม่ได้ดั่งใจมากนักค่ะ การสนับสนุนของผู้หลักผู้ใหญ่ก็อาจจะไม่ดีเท่ากับในช่วงเวลานี้ อันนี้บอกให้คุณทราบล่วงหน้านะคะ เพื่อจะได้รู้ทิศทางในภายภาคหน้า พอเริ่มเดือนมีนาคมนะคะ หลายๆท่านกำลังเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ที่ทำงานใหม่ เพื่อนร่วมงานใหม่ หรือว่าถ้าคุณทำงานอยู่ที่เดิมนะคะ คุณก็อาจจะได้เพื่อนร่วมงาน หัวหน้า แล้วก็ทีมงานใหม่ๆก็ได้ การเลื่อนขั้นปรับตำแหน่ง ไปอยู่ในจุดที่ท้าทายแล้วก็ต้องใช้ความสามารถที่หลากหลายมากขึ้น เกณฑ์ของการเดินทางไกลก็มีค่ะ บางท่านย้ายที่ทำงานเปลี่ยนเส้นทางการเดินทาง บางท่านก็ไปได้ไกลถึงต่างถิ่นต่างแดน เกณฑ์ของการเดินทางมีทั้งเกี่ยวกับงานและก็ไม่เกี่ยวกับงานนะคะ บางท่านไปเยี่ยมญาติเยี่ยมครอบครัว ดาวเสาร์ย้ายออกจากภพปุตตะเข้าภพอลิ การบุกเบิกริเริ่มในสิ่งที่ยังไม่ถนัดค่ะ เป็นช่วงที่คุณกำลังปรับตัวนะคะ และเดี๋ยวมันก็จะปรับเปลี่ยนจากสิ่งที่กำลังทำอยู่ไปเป็นความถนัดความสามารถใหม่ๆขึ้นมา ลุยเลยค่ะ มันอาจจะไม่ได้ง่ายมากนักในช่วงแรกๆนี้นะคะ คุณอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยพอสมควร เพราะว่าความเป็นดาวเสาร์เนี่ยเขาไม่ง่ายอยู่แล้วค่ะ แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะทำไม่ได้ ดาวเสาร์เขามักจะต้องให้เราผ่านความยากลำบาก การรอคอยก่อนเสมอ ท่านที่มีอาชีพอิสระหรือว่าเจ้าของกิจการ ก็อาจจะมีการซุ่มทำอะไรอยู่แบบลับๆนะคะ ดูเหมือนว่าคุณจะมีการพัฒนาต่อยอดบางสิ่งบางอย่างที่คุณกำลังทำอยู่เช่นเดียวกัน มีการบุกเบิกเรียนรู้บางสิ่งบางอย่าง กำลังรอเวลารอโอกาสที่เหมาะสมค่ะ หรือว่าการต่อสู้การแข่งขันการประมูลงาน ก็ดูเหมือนว่าจะมีการทำอยู่แบบลับๆเช่นกัน มีเรื่องของข้อตกลงการเซ็นเอกสารเข้ามาเกี่ยวข้อง น้องๆที่กำลังศึกษาอยู่นะคะ คุณอาจจะเพิ่งทราบว่าชอบหรือว่าไม่ชอบอะไร สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงแบบแผนสาขาวิชาเรียนได้ค่ะ ไม่มีคำว่าสาย เริ่มต้นใหม่กับสิ่งที่มันเป็นตัวเราดีที่สุดนะคะ แล้วก็บอกเพิ่มเติมไว้ตรงนี้เลยค่ะ คุณมีโอกาสที่จะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆได้ตลอดเวลา อะไรที่มันยังไม่ใช่เป้าหมายที่แท้จริงนะคะ เดี๋ยวความรู้สึกของคุณมันจะค้นพบอยู่ตลอดในสองปีครึ่งต่อจากนี้ ไม่ใช่แค่เดือนมีนาคมนี้แน่นอนค่ะ งานหรือว่าอาชีพที่มีความเกี่ยวข้องกับดาวในช่วงเวลานี้นะคะ งานที่เป็นงานที่ปรึกษาหรือว่าการแก้ไขปัญหาทุกรูปแบบ พวกงานช่างงานซ่อมต่างๆค่ะ ก็ล้วนแล้วแต่เป็นการแก้ปัญหาให้กับผู้อื่น ดาวราหูเจ้าเรือนอยู่ในตำแหน่งโยกหน้าภพมรณะ งานที่เกี่ยวข้องกับความเป็นความตายทุกรูปแบบนะคะ งานขายประกัน งานเกี่ยวกับโหราศาสตร์สิ่งลี้ลับ การนำเข้าส่งออก งานที่เกี่ยวข้องกับต่างถิ่นต่างแดน มีโอกาสได้เดินทางไปทำงานในต่างประเทศ หรือไม่ก็เป็นบริษัทที่มีสาขาต่างชาติ งานที่ยกตัวอย่างมานี้นะคะ จะมีความเกี่ยวข้องกับทั้งดาวเสาร์และก็พระราหูค่ะ ดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะแล้วก็สหัชชะ แล้วก็จะมีอิทธิพลไปจนถึงวันที่ สิบ พฤษภาคม คุณจะได้วางแผนได้ระยะยาวนะคะ ดาวอังคารเป็นดาวธาตุลม เข้ามาอยู่ในภพที่ถูกธาตุ แต่ว่าส่งกำลังถึงดาวเสาร์ค่ะ ซึ่งเป็นคู่ศัตรู คุณจะมีการติดต่อประสานงานหรือว่าการพบปะสังคมที่ค่อนข้างหลากหลายนะคะ นอกเหนือจากในเรื่องของการงานก็ได้ จะมีเรื่องที่คุณจะต้องเข้าไปเป็นธุระจัดการเกี่ยวกับบ้าน เกี่ยวกับญาติพี่น้องคนในครอบครัวค่ะ มีบางอย่างที่คุณต้องทำร่วมกันหรือว่าช่วยเหลือกันอยู่นะคะ จะมีการปรับปรุงซ่อมแซมหรือว่าดูแลคนในบ้านก็ได้ค่ะ ที่มีปัญหาเรื่องของสุขภาพการเจ็บไข้ไม่สบาย โดยเฉพาะดาวเสาร์นะคะ ขยับเข้าภพอลิ ปัญหาเกี่ยวกับบุตรหลานลูกน้องคนที่อายุน้อยกว่าก็จะมีเข้ามาเช่นกันค่ะ ตรงนี้ก็จะสอดคล้องกับดาวศุกร์นะคะ ที่เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินเข้าภพมรณะ แล้วก็กุมร่วมกับพระราหู มีเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับบุตรหลานค่ะ เราก็เรื่องที่ต้องดูแลผู้ที่เจ็บไข้ไม่สบายในบ้าน ดาวออกมาเตือนในเรื่องของการเงินนะคะ คุณก็ต้องวางแผนในเรื่องของการเงินให้ดีด้วยเช่นกัน หรือไม่บางครอบครัวก็มีเรื่องของทรัพย์สินมรดกค่ะ ที่อาจจะมีปัญหากันอยู่ด้วยในตอนนี้ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ คุณอาจจะเพิ่งจบความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่ลงไปด้วยก็ได้ มีโอกาสได้พบรักทางไกลค่ะ หรือว่ามีการคบหาดูใจกันแบบลับๆ ยังไม่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งให้สถานะที่ชัดเจนได้นะคะ ท่านที่มีคนรักคู่ครองอยู่แล้ว จะมีเรื่องของครอบครัวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเขาหรือว่าครอบครัวเรา ที่จะต้องเข้าไปมีส่วนร่วมในการจัดการพอสมควร แล้วก็เป็นเรื่องที่คุณจะต้องใช้เงินด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็มีโอกาสที่คุณจะได้ไปบูชาหรือว่ากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ การเข้าวัดทำบุญกับเพื่อนฝูงญาติพี่น้อง เสริมความเป็นสิริมงคลกับการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆค่ะ ดาวมฤตยูในภพสุภะ เกี่ยวกับการศึกษาการพัฒนาตนเองค่ะ การเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้น ไปได้ไกลถึงต่างถิ่นต่างแดนนะคะ วิถีชีวิตของคุณจะเปลี่ยนแปลงไปในเรื่องของการเดินทาง เคยอยู่ที่หนึ่งแล้วก็อาจจะต้องไปทำงานอีกที่หนึ่ง เปลี่ยนสังคมใหม่ วิถีชีวิตไม่เหมือนเดิมค่ะ บางท่านมีเรื่องของข้อกฎหมายคดีความเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็ได้ ฉะนั้นทั้งดาวเสาร์และก็มฤตยูนะคะ บ่งบอกว่าทัศนคติบางอย่างของคุณจะเปลี่ยนแปลงไป ส่วนว่ามันจะเปลี่ยนไปในรูปแบบไหนก็ขึ้นอยู่กับพวกคุณแต่ละคนค่ะ จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ ขออวยพรให้ทุกๆการเริ่มต้นใหม่ของพวกคุณมีแต่สิ่งดีๆรออยู่ข้างหน้านะคะ อุปสรรคปัญหาก็ขอให้มีกำลังใจที่เข้มแข็ง แล้วก็พร้อมที่จะต่อสู้ฝ่าฟันไป เป็นกำลังใจให้ลัคนาราศีกันย์ทุกท่านค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมมาถึงนาทีนี้ แล้วก็ทุกๆการกดที่เป็นการสนับสนุนช่อง ไม่ว่าจะเป็นการกดถูกใจหรือว่ากดติดตาม ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ